สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับผม โอ ฟอร์ด นะฮะในช่องทาง YouTube โอ ฟอร์ด ปทุมนะครับ วันนี้ก็มีรถกระบะ ฟอร์ดเรนเจอร์ ในรุ่น สี่ ประตูนะครับนะฮะ อันนี้เป็นรุ่น XLT นะครับเกียร์ออโต้นะครับ ราคาที่จำหน่ายสำหรับรุ่นนี้นะฮะจะอยู่ที่ เก้าแสนสองพัน บาทนะครับ คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่มีการแต่งนะฮะ เป็นชุดแต่งของ แฮมเมอร์ นะครับทั้งคันเลยนะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับในช่องทาง YouTube ของผมด้วยนะครับ โอ ฟอร์ด ปทุมนะฮะ ก็มาดูกันเลยครับนะว่าสำหรับ เอ่อ XLT นะฮะแต่ง แฮมเมอร์ นะครับเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็เริ่มจากด้านหน้าแล้วกันนะครับ บริเวณฝากระโปรงด้านหน้าเนี่ยนะฮะเป็นเอ่อสกู๊ปทรงฟิตนะครับนะฮะ สีน้ำเงินตัดสีดำด้านนะครับ แล้วก็ เป็นรูปตัวแรดนะครับนะฮะ ตัวนี้เราจะสามารถใส่เป็นตัว แรดก็ได้นะฮะหรือว่าจะเป็นตัวรูปม้าก็ได้นะครับ ลูกค้าสามารถเลือกได้เช่นเดียวกัน นะฮะ ถัดมานะครับก็จะเป็นตัวในส่วนของกระจังหน้าทรงแรปเตอร์นะครับนะฮะ ที่มีอักษรคำว่า Ford นะครับนะสีน้ำเงินนะฮะตัดดำด้านเช่นเดียวกันนะครับ ถัดลงมานะครับก็จะเป็นชุดกันชนนะฮะด้านหน้า นะแฮมเมอร์นะครับตัวนี้ นะครับก็พร้อม หูลากจูงนะครับสีแดงทั้งหมดสองตำแหน่งให้นะครับแล้วก็บริเวณไฟนะครับก็จะมีตัวไฟหรี่นะครับ ก็คือตัวนี้นะฮะส่วน อีกอันหนึ่งอันนั้นจะเป็น ชุดไฟตัดหมอกของตัวรุ่น XLT เขานะครับ ส่วนชายด้านล่างนะครับก็จะเป็นชุด แผงใต้กันชนนะครับนะฮะซึ่งจะป้องกันในส่วนของที่เป็นการ โดนกระแทกหินหรือเศษหินต่างๆไม่ให้โดนบริเวณใต้เครื่องนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดด้านหน้าของตัวแฮมเมอร์นะครับ ถัดมาด้านข้างนะครับนะฮะก็จะเป็นคิ้วล้อนะฮะขนาดหกนิ้วนะครับแบบมีหมุดนะครับ แล้วก็อันนี้คือเรา ใส่ล้อแม็กนะครับเป็นล้อแม็กนะฮะขนาดขอบสิบหกนะครับเอ่อ ส่วนยางเนี่ยนะฮะก็จะเป็นยางแม็กซิสนะครับอันนี้เป็นตระกูลบิ๊กฮอนนะครับซึ่งบิ๊กฮอนเนี่ยนะฮะ ตัวดอกของเขาจะค่อนข้างที่จะหนานะครับเป็นบ้างๆนะครับเหมาะสำหรับการวิ่งลุยมากเลยทีเดียวนะฮะ ส่วนด้านข้างนี้นะครับก็จะเป็นบันไดข้างนะครับของแฮมเมอร์เช่นเดียวกันนะครับ นะเป็นตัวแฮมเมอร์นะครับซึ่งมีความแข็งแรงมากนะครับตัวนี้ ใส่เพื่อให้ให้เข้ากับชุดตัวแฮมเมอร์ทั้งหมดรอบคัน รวมถึงตัวชุด roll bar หลังด้วยนะครับ อันนี้เป็น roll bar แฮมเมอร์นะฮะ ซึ่งเอ่อเป็นเหล็กที่มีขนาด นะฮะแข็งแรงแล้วก็มีความหนานะครับ นะ ส่วนด้านบนนะครับ อันนี้เราติดตั้งชุดราวหลังคานะครับ เพราะว่าในรุ่น เอ็กซ์ แอล ที นะครับ ไม่มีราวหลังคามานะฮะ แต่อันนี้เราใส่เพิ่มนะฮะให้กับลูกค้านะครับ แล้วก็ตัวเบ้ากันรอยนะฮะ บานกันรอยมือเปิดประตูทั้งหมดสี่ประตูทั้งหมดสี่บาน มาดูด้านหลังนะครับนะก็จะมีชุดครอบฝาท้ายนะฮะนะไฟท้ายทั้งสองฝั่งเลยนะครับ พร้อมกับปลายดาบนะฮะ เบ้ารองฝาท้ายแบบมีปลายดาบ แล้วก็อันนี้กันชนหลังนะก็เป็นของ แฮมเมอร์ เช่นเดียวกันนะครับ พร้อมกับไฟ ถอยนะฮะที่เป็น แอล อี ดี นะครับ ที่สำคัญนะฮะในชุดกันชนหลังนะฮะ ของ แฮมเมอร์ เนี่ยนะฮะ ก็ คือในรุ่นเนี่ยมันจะมีเซ็นเซอร์นะฮะกะระยะถอยหลังให้ทั้งหมดสี่จุดนะครับ ชุดกันชนหลังเราก็สามารถที่จะใส่ตัวเซ็นเซอร์ได้เช่นเดียวกันนะครับ เราไม่ได้ตัดทิ้งไปไหนนะฮะ ในรุ่น เอ็กซ์ แอล ที นะครับ ตัวนี้จะเป็นเบาะหนังนะครับ ที่มาจากโรงงาน เรียบร้อยแล้วนะครับนะฮะ เป็นเกียร์ออโต้หก speed นะครับ มาพร้อมกับหน้าจอนะฮะ touch screen นะครับ ตัวนี้ เป็นเบาะหนังนะฮะ เดี๋ยวไปดูฝั่งคนขับนะครับ ตัว เอ็กซ์ แอล ที นะครับ ตัวนี้เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็ได้ออปชันเพิ่มเข้ามานะครับ ก็คือเป็นระบบ วี เอส ซี นะครับ เป็นระบบเกี่ยวกับในเรื่องของช่วยในเรื่องของการควบคุมควบคุมการทรงตัวรถนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะฮะ แล้วก็เป็น จะมีอีกระบบหนึ่งนะเขาเรียกว่า ลอมนะฮะ ลอมก็คือเป็นระบบการรถพลิกคว่ำนะฮะ ซึ่ง จะอยู่ใน ตระกูล Wildtrak หรือว่าเป็น Everest นะครับ แต่เอามาใส่ใน เอ็กซ์ แอล ที ให้นะฮะ กุญแจรีโมทนะครับ มีให้สองชุดนะครับ สองชุดสำหรับรุ่น เอ็กซ์ แอล ที นะฮะ พร้อมกับสวิตช์ควบคุมเครื่องเสียงบนพวงมาลัยนะครับ แล้วก็อันนี้คือเป็นระบบ Cruise Control นะครับ แล้วความเร็วอัตโนมัตินะ ระบบไฟก็จะมีเป็นไฟหรี่ไฟหน้าและไฟออโต้ให้เช่นเดียวกันนะครับ ในรุ่น เอ็กซ์ แอล ที ขึ้นไปนะฮะ ก็ลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ รถยนต์ Ford นะฮะ กระบะ Ford นะฮะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หก เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด แปด นะครับ หรือ แอด ไอ ดี ไลน์ นะฮะ เอ็น อี ดับเบิลยู โอ หนึ่ง เก้า สอง นะครับ นะฮะ ก็โทรเข้ามาสอบถามเกี่ยวกับแคมเปญโปรโมชั่นต่างๆได้นะครับนะฮะเรียนยินดีให้คำปรึกษานะครับกับลูกค้าทุกท่านเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ